สวัสดีครับ กับผม adisorn piengkes วันนี้วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข่าวพาดหัวข่าว ตามหนังสือพิมพ์ฉบับใหญ่ๆ เรื่องการจับบ่อนการพนันนี่แหละครับ จับเสร็จก็เด้งผู้บัญชาการเด้งผู้การตำรวจ จับบ่อนอยู่ที่แจ้งวัฒนะเด้ง ผู้การนอนั้นนอนี้ ผู้กำกับหนองสองห้องและห้าเสือ เป็นอยู่อย่างนี้ครับ บ่อนเต็มบ้านเต็มเมือง บ่อนการพนันเต็มบ้านเต็มเมืองถ้าทหาร ถ้าตำรวจฝ่ายปกครอง ไม่ไฟเขียวให้ทำได้แล้วมีหมาตัวไหนกล้าทำครับ รัฐบาลเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ นายกรัฐมนตรีดูแลตำรวจเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดินแต่ไม่เห็นว่ามีบ่อน บ่อนคราวนี้ บ่อนที่ระยองบอกว่ามันไม่ใช่บ่อน เพียงแต่การลักลอบเล่นกันแล้วก็ย้ายผู้การเขาออกไป แหล่งที่ผลิตแพร่เชื้อ covid -19 ระลอกใหม่เกิดจากบ่อนระยอง มันเดินทางจากระยองไปทั่วครับเดี๋ยวนี้เป็น สี่สิบห้าสิบ จังหวัดทั่วประเทศไทยแล้ว คราวก่อนก็เป็นความหย่อนยาน ของฝ่ายทหาร แพร่เชื้อจากสนามมวยลุมพินีครับ สองพันห้าร้อย คน หมดเงินไม่รู้เท่าไหร่ ในการป้องกัน ไม่ให้โควิดระบาดไปทั่วประเทศไทย นี่เป็นการหย่อนยานของฝ่าย รัฐบาลโดยแท้ ไม่มีทางหลีกเลี่ยงกันได้ครับ อย่ามาเอออย่ามาอวยอย่ามายกย่องกันเลยครับ รัฐบาลชุดนี้ฝีมือต่ำมาก เกิดเหตุวัวหายล้อมคอกมีสปคมีพระราชกำหนดฉุกเฉินไม่รู้กี่ครั้งประกาศย้ำกันอยู่อย่างนั้นแหละ บริหารงานแบบข้าราชการประจำ บริหารงานแบบใช้อำนาจสั่งการไม่รู้ปัญหาแท้จริงมีการส่งสวยมีการโกงมีการกินกันอย่างเห็นชัดเจนครับ ตรวจบ่อนไม่เจอกล้องจำได้ไหมครับที่พระรามสาม บ่อนเลยแต่ตรวจแล้วไม่เจอกล้องตรวจซ่องไม่เจอกะหรี่ครับ ตรวจลอตเตอรี่ไม่มีขายเกินราคา <laughs> ตรวจแหวนบอกของมารดา ตรวจนาฬิกาบอกเป็นของเพื่อน Thailand Only ครับที่กาลาแลนด์เท่านั้นที่จะมีได้ ผมหยิบยกขึ้นมาเพื่อต้องการเตือนให้รัฐบาลซึ่งคุณมีอำนาจทางทหารทางตำรวจล้นฟ้าล้นแผ่นดินถ้าคุณไม่หาไม่หาอยู่หากินกับซ่องกับบ่อนการพนันคุณไม่มีปัญญาที่จะมาส่งสวยซื้อตำแหน่งใช่ไหม บ้านเมืองมันอยู่ในยุคอย่างนี้แหละครับ ยุคประชาธิปไตยยังมืดอยู่ไม่สามารถตรวจสอบได้อำนาจเถื่อนต่างๆก็จะปรากฏขึ้นนี่คือสิ่งที่เลวร้ายของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาประยุทธ์จะปฏิเสธไม่ได้นะครับ โรค covid -19 เกิดจากบ่อนระยองคุณดูแลตำรวจคุณดูแลทหารปล่อยให้คนต่างชาติเข้ามาโดยไม่มีการตรวจ วัดตาม แบบอย่างของกระทรวงสาธารณสุขมันถึงปรากฏเป็นการระบาดระลอกใหม่ ประยุทธ์ควรจะถูกประณามจากพี่น้องประชาชน ผมไม่เคยเห็นครับว่าจะมีนายกรัฐมนตรีคนใดที่ถูกประณามที่ถูกปฏิเสธมากเหมือนคุณประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ก็ยังมีโพลบางโพลเอออวยยกย่องแม่ยกย่องเผด็จการขึ้นมาคุณพูดคุณยกย่องได้ยังไงประยุทธ์ควรออกไปตั้งนานแล้ว ประยุทธ์อยู่ในตำแหน่งเด็กนักเรียนนักศึกษาออกมาด่าทุกวันประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปไอเฮียตูอยู่ทุกวันแล้วอยู่ได้ยังไงครับโรคระบาดอย่าโทษคนโน้นคนนี้ครับโทษ ฝ่ายรัฐนั่นแหละ พอ พอป้องกันได้รัฐบาลมาเป็นผลงานพอโรคระบาดกับโทษประชาชนอย่างนี้มันไม่ได้ นะครับใกล้ถึงปีใหม่แล้ว ทำให้บ้านเมืองให้มันน่าอยู่หน่อยนะครับคนที่เป็น มีอำนาจวาสนาเป็นรัฐบาลซึ่งมาจากการยึดอำนาจของเขาเนี่ย ทำให้มันดีหน่อยถูกด่าทุกวันยังหน้าด้านอยู่ครับขอบคุณครับ